สวัสดีค่ะทุกคน NichaPachill ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่จะพาทุกคนไปเที่ยวอเมริกา และในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับการเดินทางนะตั้งแต่ต้นทางเนี่ยที่กรุงเทพเนี่ยนะคะสุวรรณภูมิไปจนถึงปลายทางที่ซานฟรานนะคะประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองเดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูนิดนึงว่าตั้งแต่เราเดินทางเข้ามาที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะคะก็คือตอนที่เราเช็คอินหน้าเคาน์เตอร์เมื่อกี้เนาะก็แถวก็ค่อนข้างที่จะ ยาวนิดนึงนะคะมีผู้โดยสารจำนวนมากเนาะแล้วก็ในส่วนของเราเนี่ยก็ได้ยื่นนะคะพวกพาสปอร์ตแล้วก็พวก PCR test ไปเนาะพวกผลตรวจโควิดนะคะแล้วเขาก็มีเอกสารที่ให้เราเซ็นยินยอมด้วยนะสำหรับคนที่แบบว่าไปเที่ยวนะคะเพราะว่าช่วงสถานการณ์ที่มันไม่ปกติแบบเนี้ย อาจจะถูกส่งกลับเขาก็ให้เราเซ็นยินยอมไปนะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นเราจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการตีตั๋วกลับเองแล้วก็จ่ายค่า State Quarantine เองทั้งหมดนะคะ สำหรับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในทริปนี้นะคะก็คือประกันภัยการเดินทางที่จะทำให้เราเดินทางได้อย่างมั่นใจในสถานการณ์ที่ไม่ปกติแบบนี้ซึ่งนิชาได้เลือกใช้ของบริษัท MSIG เพราะว่าเขามีหลากหลายแผนประกันให้เลือกตามความต้องการของเรารวมถึงมีบริการ MSIG Assist ที่จะคอยช่วยเหลือเราตลอด 24 ชั่วโมงและสิ่งที่สำคัญเลยก็คือเขาคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลในกรณีหากเกิดการติดเชื้อโควิดขึ้นระหว่างการเดินทางของเราอีกด้วยค่ะ เราพร้อมออกเดินทางกันแล้วนะคะตอนนี้กำลังเดินไปที่เกตที่จะขึ้นเครื่องเนาะสำหรับไฟล์นี้นะคะเราเดินทางกับ Japan Airlines เนาะก็จะเป็นในชั้นของ Economy เนาะเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศชั้น Economy จะเป็นยังไงบ้างนะคะบริการเป็นยังไงบ้างนะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ใช้บริการ Japan Airlines นะ ไปเดี๋ยวเราไปขึ้นเครื่องกันค่ะ ตอนนี้ขึ้นเครื่องมาแล้วนะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในเครื่องตอนนี้ ก็พอมีคนนะคะ แต่ก็ไม่ได้เต็มทุกที่นั่งเนาะ แล้วก็ในส่วนของที่นั่งเนาะก็จะเป็น2 4 2นะคะก็จะสบายสำหรับคนที่แบบมา2คนแล้วอยากนั่งแบบคู่กันอะไรอย่างเงี้ย ลุกออกเข้าออกสบายนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นที่นั่ง ก็มีจอ มีที่เสียบ USB ที่แขวนเสื้อนะคะ พวกถาดอะไรต่างๆ นี่ก็จะมีถุงใส่ หมวกอะเนาะ แล้วก็มีคู่มือต่างๆ ก็มีผ้าห่มนะคะ ก็มีหมอน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัว ควบคุมระบบการทำงานของ audio ต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นควบคุมกระจกนะคะ ก็คือ ปรับ นี้ก็คือให้มันมืด นี่ อันนี้ก็คือจะตัดแสงเห็นไหมมันมืดละ
ตอนนี้ก็ถึงเวลามื้ออาหารแล้วค่ะ เซตแรกก็จะมีข้าวหน้าไก่นะ ไก่ 3 ชิ้นถ้วนค่ะ มาพร้อมมิโซะซุปแล้วก็เครื่องเคียงต่างๆนะ สำหรับเซตที่ 2 ก็จะเป็นข้าวหมูซีอิ๊วก็มาพร้อมกับเซตเครื่องเคียงต่างๆ แบบนี้เช่นกัน แล้วก็ตบท้ายด้วยไอศกรีมวานิลาค่ะ ในระหว่างการเดินทางนะ หากใครที่ต้องการใช้อินเทอร์เน็ตบนเครื่องนะคะ ก็สามารถซื้อได้โดยการสมัครแพ็กเกจที่มีให้เลือกตั้งแต่ 1-24 ชั่วโมง และชำระเงินผ่านบัตรเครดิต เท่านี้เราก็จะมี Wi-Fi ใช้ตลอดการเดินทางแล้วค่ะ และในตอนนี้นะ เราก็จะมาทดสอบ Wi-Fi บนเครื่องให้ทุกคนได้ดูนะว่า Wi-Fi on board ของ Japan Airlines เนี่ยจะดีหรือไม่ คุ้มค่าที่จะเสียเงินไหม ไปดูกันค่ะ และนี่ก็เป็นการเช็ค Speed Test นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าเว็บไซต์ดูนะ สมมุติว่าเป็น google.com โห ขึ้นไวเหมือนกันนะเนี่ย สรุปเลยนะคะว่า Wi-Fi ที่ใช้เล่นบนเครื่องเนี่ยสามารถ Search สามารถโหลดได้เร็วประมาณนี้นะ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวละค่ะ แล้วเราก็บินมาเปลี่ยนเครื่องที่นาริตะประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งจะต้องทำการ Security Check ทั้งตัวเราทั้งกระเป๋า ซึ่งจุดนี้เนี่ยใช้เวลารอนานมาก ราวๆชั่วโมงกว่าตรวจละเอียดมาก พอพ้นจุดนี้ไปก็ต้องวิ่งไปตรวจเอกสารอีก พวกตั๋วเครื่องบิน PCR test อะไรต่างๆที่เราเตรียมมา แล้วก็ต้องรีบวิ่งไปหน้าเกตอีก คือเหนื่อยมากอะทุกคน
สวัสดีจ้า นี่ ตอนนี้นะขึ้นเครื่องมาละ ก็เครื่องนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องที่พาเราไปสู่ซานฟรานซิสโก แล้วก็จะมี นี่ค่ะ จอ ถาด ข้างหน้านี้ก็จะมีเหมือนเมื่อกี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกปรับเหมือนกันนะคะ แบบอัตโนมัติลดแสงเนาะ ลำนี้รู้สึกแบบจะโล่งนะ
อาหารมื้อต่อมานะคะ หลังจากที่เราออกจากนาริตะแล้วเนี่ย ลักษณะก็คล้ายกับมื้อแรกที่เราทานไปก่อนหน้านี้เลยค่ะ ก็คือจะมีข้าว มีเครื่องเคียง สลัดผลไม้ โดยปกติแล้วเนี่ย Economy Class นะคะ ก็จะมีช้อยให้เราเลือก Main Course เนี่ยประมาณ 2 อย่างเนาะ เราก็เลยเลือกมาคนละอย่างแบบนี้ละค่ะ และก่อนที่จะถึงซานฟรานนะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง พนักงานก็จะเสิร์ฟอาหารเช้าแบบเบาๆนะคะ ก่อนที่จะถึงปลายทางค่ะ และแล้วเราก็มาถึงซานฟรานค่ะ อยากจะบอกว่าตม.คนที่เราเจอรอบนี้นะ คือสุดจัดโหดจัดถามเยอะมาก มากยิ่งกว่าการสัมภาษณ์วีซ่าอีกจ้า สั้นๆเลยที่อยากจะแนะนำทุกคนนะ ก็คือให้เตรียมเอกสารที่จำเป็นเกี่ยวกับทริปนี้ทั้งหมด เช่น ตั๋วเครื่องบินไปและกลับ แผนเที่ยวทั้งหมดนะคะ ใบจองโรงแรมทั้งหมด ใบจองรถเช่านะ ถ้ามี ถ้าจะให้อุ่นใจนะ เอา statement มาด้วยเลย อย่างในกรณีของเราคือเขาขอดูบัญชีเลยจ้า คือละเอียดมากๆ แต่ท้ายที่สุดแล้วเราก็ผ่านมันมาได้ แล้วก็เป็น2คนสุดท้ายที่ออกจากตม.
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินซานฟรานนะคะทุกคนก่อนที่จะเข้าเมืองเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือเราต้องมีซิมการ์ดก่อนนะคะ เราก็จะใช้ซิมที่เราเนี่ยพกมาจากเมืองไทยนะ
ที่ซื้อมาจากบริษัท InstaSIM นะ ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายซิมของแบบทั่วโลกเลยจริงๆนะ
เครื่องหนึ่งเนี่ยจะเป็นของ T-Mobile และอีกเครื่องหนึ่งก็จะเป็น AT&T นะ สำหรับซิมการ์ดที่เรานำมาเนี่ยนะคะ ก็คือทางบริษัท InstaSIM เนี่ยคือเขา activate อะไรมาให้หมดแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางมาถึงที่นี่น่ะล่วงหน้า 1 วันเนาะ พอมาถึงที่นี่เนี่ยเราก็แค่ใส่ซิมเข้าไปแล้วก็สามารถใช้งานได้เลย ใช้ได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะมา นี่นะคะแพ็กเกจเขาก็จะเป็นแบบนี้ใส่ซองซิปล็อกมาให้แบบนี้เนาะ ก็จะมีคู่มือวิธีการใช้ต่างๆ บอกให้อย่างละเอียดแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็จะมีซิมการ์ดมาให้แบบนี้นะคะ อันนี้แกะออกมาละ ก็คืออันนี้ อีกอย่างหนึ่งที่ น่ารักมากเลย อันนี้เป็น complimentary นะคะ ก็คือที่จิ้มซิมนั่นเอง อันนี้เขาก็แถมมาให้นะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ นี่แค่นี้เอง ง่ายๆ อันนี้จากสนามบินซานฟรานนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าตัวเมืองด้วยขนส่งสาธารณะที่ชื่อว่า บัส เป็นรถไฟนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นรถในลักษณะไหน เดินมาเรื่อยๆนี่ก็จะเจอป้าย BART Trains นะคะ ขึ้นไปตามบันไดเลื่อนนี้เลย ซื้อตั๋วบัสนะ
เราก็ต้องรูดก่อน
รูดก่อน
เพื่อเป็นเครดิต
ก็คือเราต้องจ่ายค่า Clipper Transit นะ เหมือนเป็นบัตรเนาะ เอาไปใช้กับรถไฟฟ้าอย่างอื่นได้ด้วยนะคะ ในขณะที่อยู่ที่นี่ เป็นเหมือนบัตรเติมเงินน่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ แรปเปอร์มาก
Hey, Bill, I'm in the mood for a switch up. I hit the front.
ช่วงแรกที่เราอยู่ในซานฟรานนะคะ เราพักแถว downtown เป็นโฮสเทลที่ชื่อ Hi San Francisco ราคาดี ทำเลดีมากๆค่ะ ห่างจากสถานีโพเวล BART Station แค่ 400 เมตรเท่านั้น แต่ตอนที่เราไปครั้งแรกเนี่ย เรามีกระเป๋าที่ต้องลากไปด้วย บวกกับถนนที่แบบลาดชันเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง โอ้โห กว่าจะถึงที่พักนี้เล่นเอาเหนื่อยเลยค่ะ และนี่ก็ถึงห้องพักของเราแล้วนะคะทุกคนค่อนข้างมีสเปซเลยนะ อันนี้ก็จะมีเตียงนอน แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ แต่อยากจะบอกนิดนึงนะว่าห้องนี้มีแต่ฮีเตอร์ ไม่มีแอร์นะคะ แต่ว่าหายห่วงได้เลย เพราะว่าที่ซานฟรานตอนกลางคืนเนี่ยอากาศคือหนาวมาก ไม่จำเป็นต้องใช้แอร์เลย นี่และนี่ก็มีห้องซักผ้าให้ด้วยนะคะ เรียกว่าครบเลยทีเดียว และนี่ก็เป็นคลิปการเดินทางเกือบ 24 ชั่วโมงของเราค่ะ ตั้งแต่กรุงเทพจนถึงซานฟราน นี่แค่เริ่มต้นนะคะทุกคนหลังจากนี้ยังมีคลิปความสนุกสนาน ความตื่นเต้น ตื่นตาตื่นใจครบรสมาฝากทุกคนแน่นอน ขอแค่กด subscribe กดกระดิ่งรอกันไว้เลย จะได้ไม่พลาดตอนต่อไปนะคะ